ครับวันนี้ผมจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับปั๊มน้ำ ขนาด สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ซึ่งเป็นปั๊มชนิดแช่นะครับ เป็นรุ่นเล็ก รุ่น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี พี เอส นะครับผม ปั๊มจะมีขนาดเล็กนะครับ แต่ความสามารถในการสูบน้ำก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง ของท่อส่งน้ำอยู่ที่ ยี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ โดยความสูงที่แนะนำนะครับ สามารถที่จะดูดได้ก็คือประมาณ สี่ เมตรนะครับ ก็คือไม่คิดอัตราสูญเสียที่เกิดขึ้นจากระบบนะครับ การต่อใช้งานเราสามารถที่จะต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ครับกับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับผม เพราะว่า แรงดันที่ใช้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ สาม แอมป์นะครับ ส่วนถ้าอยากจะใส่ฟิวส์นะครับ ก็แนะนำที่ ห้า แอมป์นะ ปั๊มตัวนี้ผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับงานการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ เพื่อเป็นทำเป็นระบบน้ำวน จะนำไปใช้งานเกี่ยวกับ เครื่องดูดน้ำนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดของสายนะครับ สายไฟที่ให้มาจะยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ สายสีแดงก็คือต่อเข้าขั้วบวกนะครับ แล้วก็สายสีดำจะต่อเข้าขั้วลบนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะถอดฝาครอบนะครับ ซึ่งเป็นฝาครอบกันฝุ่น กันเศษ ใบไม้นะครับ สามารถที่เอามาล้าง ได้นะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นใต้ท้องของปั๊มนะครับ สามารถถอดประกอบง่ายครับผม ผมจะใช้ท่อขนาด สามสิบสอง มิลนะครับ เป็นท่อยางนะครับ มาต่อสวม กับตัวปั๊มนะครับ อาจจะหลวมนิดนึง แต่เราก็สามารถที่จะใช้แคมป์นะครับ ในการรัดให้แน่นนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะลองทดสอบปั๊มกับ แบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับ เราลองมาวัดดูว่าแบตเตอรี่มีขนาดไฟเท่าไหร่กันครับตอนนี้ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับไม่ต้องกลัวไฟช็อตเพราะว่า แรงดัน สิบสองโวลต์ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ